จริงๆแล้วมาฟัง ช่วงนี้เป็นเพลงที่ลืมฉันไปครับ แล้วก็คุณพิสครับ
ยิ้มยิ่งดูสดใส
ลูก
แววตาคู่เดิมคู่นั้นยิ่งสวยงามเหมือนวันเก่า
ขวาน
ในรูปใบนี้เธอไปที่ไหน ที่วางตรงนั้นให้ฉันยืน จะได้หรือเปล่า ตอนนี้
เจ อะไร
เธออยู่แสนไกล ยังเดินทางไปเพื่อพบอะไรที่เธอค้นหา
โอ้ โอ้
พ
ตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเจ้าสมิงนะครับวันนี้เสนอชมเป็นตอนแรกครับ
บ ใคร มากมาย และอาจทำคน
ตามชมเส้นทางบันเทิง
หล่นหายไปตามเวลา หายไป ตาม เวลา อีกไม่นานก็ลืม ฉันไป อีกไม่นานก็ลืมฉันไป อีกหน่อยเธอก็ลืมฉันไป อีกไม่นาน วันที่พบเจอเธออีกครั้ง
วันไหน ลืม
จะมีคำไหนที่ฉันควรใช้เพื่อการทักทาย แล้วสายตา
คู่
ของเธอเมื่อมองกลับมาที่ฉัน จะยังเป็นตาคู่นั้นในรูปที่ดูหรือไม่ แค่ถาม กันว่าเป็นเช่นไร คงไม่มากเกินไปใช่ไหมให้ใครที่เคยรัก หรือ เดิน ฉันไป ให้กลายเป็นเพียงเงาของใครที่ไม่เคยรู้จัก เหมือนไม่เคยรู้จัก อีกไม่นานก็ลืม ฉันไป อีกไม่นานก็ลืมฉันไป อีกหน่อยเธอก็ลืมฉันไป
อืม เป็นเด็กก็ไม่
อีกไม่นาน
อืม
โลกแห่งนั้นที่เธอได้พบมันเป็นอย่างไร โลกที่ไม่มีเธอใบนี้ก็ยังหมุนไปไม่ต่าง
อืม
แค่ในบางทีเวลาเดินช้าไม่รู้ทำไม ต้องทนรอหนึ่งวันผ่านไปกับความเดียวดายอ้างว้าง เมื่อไม่มีวันจางหาย อีกไม่นานก็ลืม ฉันไป อีกไม่นานก็ลืมฉันไป อีกหน่อยเธอคงจะลืมฉันไป อีกไม่นาน โอ้ โอ้ อีกไม่นาน
จบข่าวติดตาม
และละครเรื่องเจ้าสมิง เสนอชมเป็นตอนแรกครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะพหูนังอัฏฐายะสัมปัญโย
มันนาโปโหติคันติโกผู้อดทน ย่อมเป็นที่ชอบใจของผู้อื่นด้วยครับ
คาระมาวสัง การครองเรือนด้วยปัญญาย่อมมีประโยชน์มาก
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมขบวนแห่ไม้ค้ำสลีครับหรือว่าไม้ค้ำโพในงานประเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ที่ถนนท่าแพนะครับเคลื่อนผ่านไปตามวัดหลายแห่งด้วยกัน
ครับ ไม่ มั่น
ซึ่งชาวล้านนาเชื่อกันว่า เมื่อนำไม้ค้ำสลีมาถวายวัด แล้วก็นำไปค้ำต้นโพภายในวัดแล้ว จะเป็นเหมือนการได้ทำบุญช่วยค้ำจุนชีวิต และสร้างความเป็นสิริมงคลในชีวิตรับปีใหม่
ต้องบอกว่าน้องๆที่มาแข่งขัน
ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิถีทางดำเนินของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไป
ง่าว
มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด เนื่องจากความวิปริตผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และอื่นๆของโลก ยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ จึงต้องระมัดระวังประคับประคองตัวเรามากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเป็นอยู่ โดยประหยัด เพื่อที่จะอยู่ให้รอดและก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว